ที่ควงไม้นี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ประเสริฐ ทรงรับคำแล้วจึงห้อยไว้ที่ต้นไม้ประกอบยนต์ ในการนั้น ได้ถวายไส้ตะเกียงพันหนึ่ง แก่พระพุทธเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์ของโลก ประทีปโพลงอยู่ตลอดเจ็ดวันแล้วดับไปเอง ด้วยจิตอันเลื่อมใสนั้นและด้วยการตั้งเจตนาไว้ ร่างกายมนุษย์ไปแล้วย่อมเข้าถึงวิมาน เมื่อท่านเข้าถึงความเป็นเทวดา วิมานอันกุศลอันกุศลอันบุญเนรมิต ดีแล้วย่อมรุ่งโรจน์โดยรอบ สว่างไสวมา นี่เป็นผลแห่งการบูชาด้วยดวงประทีป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิยี่สิบแปดครั้ง <coughs> มองเห็นได้ตลอด โยชน์หนึ่งโดยรอบ ทั้งกลางวันและกลางคืน มองไกลหนึ่งโยชน์สิบหกกิโลเมตร ในการนั้น ท่านย่อมไพโรจน์ ไปทั่วโยชน์หนึ่งโดยรอบย่อมครอบงำเทวดาทั้งปวงนี่เป็นผลแห่งการบูชาด้วยดวงประทีป ได้เป็นจอมเทวดา ครองราชสมบัติอยู่ในเทวโลก ตลอดสามสิบกัป ไม่ใช่กัปเดียวนะสามสิบกัปใครๆดูหมิ่นไม่ได้ นี่เป็นผลแห่งการบูชาด้วยดวงประทีป ท่านได้บรรลุทิพยจักษุในพระพุทธศาสนาเป็นผู้เลิศ ย่อมมองเห็นตลอดพันโลกธาตุ นี่เป็นผลแห่งการบูชาด้วยดวงประทีป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามวสุเมธได้เสด็จอุบัติขึ้นตลอดสามหมื่นกัปด้วยจิตที่ผ่องใสถวายดวงประทีปนั้นไม่รู้จักทุกขติเลยชาติสุดท้ายได้บรรลุมรรคผลนิพพานพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณสี่และวิโมกข์แปด การบูชาใช้เวลาเพียงนิด อานิสงส์ปิดเรือนตัวบายตลอดการยาวนานมาก เครื่องสักการะบูชาแม้เล็กน้อย อานิสงส์มหาศาล พระอาจารย์ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านเมื่อถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เวลาในประเทศไทย ให้พร้อมใจกันชักชวนมวลญาติมิตรพี่น้องพวกพ้องบริวารลูกหลานทั้งหลายให้มาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ บูชามหาปูชนียาจารย์เชื่อมั่นลงไปได้เลยว่า หากมวลหมู่มนุษย์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังได้เข้าใจ มีจิตเลื่อมใสกระทำการบูชาแล้ว อบายภูมิทั้งสี่จะต้องว่าง สุคติภูมิจะต้องเนืองแน่นอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านกระทำจิตให้เลื่อมใสไม่มีประมาณ น้อมนำดอกไม้ของหอมเครื่องสักการะบูชาทั้งปวงมากลั่นให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ หยดลงไปในกลางของกลางนอบน้อมบูชา แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ด้วยจิตที่เลื่อมใส บัดนี้ถึงเวลาสว่างแล้ว ขอเรียนเชิญผู้แทนบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ บูชามหาปูชนียาจารย์คือพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี ด้วยชวานบุญคือไฟส่องสว่างมหาธรรมกายเจดีย์ ไฟส่องสว่างมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ไฟส่องสว่างมหาวิหารคุณยายอาจารย์และปฏิมากรรม ประจำวันจันทร์ที่ห้ามกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้แก่คุณครูไม่ใหญ่ คุณครูไม่เล็ก คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาติกาจารย์ขนนกยุง พระมหาโสพลสุปโลพระสุวรรณกิติรัตโนพระโอภาสปัญญาโพพระภูวนันดรุธรรมโมพระครูสิทธิรัตนวิเทศพระครูสมุ สนิทวงศ์วุฒิวังโสพระครู พระด็อกเตอร์วรวุฒิสุธามปัญโย พระภิกษุรุ่นสิบหกปฐมสมโพธิพระภิกษุรุ่นสิบสี่ลูกพระธรรม มหาเศรษฐีผู้ใจบุญกองร้อยเนื้อนาบุญ พระมหาจำรัด ภัทรญาโนพระครูบาเจ้าบุญชุ่มญาณสังวโรพระโยคิมอัคคะ กุโล พระอภิชานอภิชาโนพระอาจารย์และกัลยาณมิตรสมศักดิ์เขมิกาวจีวรสิทธิ์ปริยาพรพรหมภักดีและกัลยาณมิตรทั่วโลก พร้อมใจกระทำบุญอุทิศให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดแสนโกฏจักรวาลตลอดอนันตจักรวาลอันไม่มีประมาณ ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย กัลยาณมิตรอนันต์อัศวโภคินกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร กัลยาณมิตรสาวนีหิรัญยศิริ ด็อกเตอร์กฤษดาทัศเนนจานใจมนกัลยาณมิตรสองพัทระสือโรจน์กัลยาณมิตรสุประสิทธิ์มโนทิพย์นัตเรือพระจักรวาลธรรม พ่อเสรีสุริยาพรต แม่สายสมรอิทธิศักดิ์บรรพตครอบครัวเรืองรักลิขิต กัลยาณมิตรสุรีพรชยาสุจรัตและครอบครัวโตงการัญญเศรษฐ์ กัลยาณมิตรสุริยาสุริสาสาตนันจึงรุ่งเรืองกิจ กมิกิติวัฒนาพรกาตาพลพรสุขสว่างกมิตรบาลีพนมชัยนิตยามะเนงการการจนสุภัก พ่อเสียงกิมแม่เฉียงแซ่ตั้ง ครอบครัวเจมพิทยานุวัฒน์ครอบครัวธนสมานโชค กรมิเกียรติชัยด็อกเตอร์เพ็ญจันทร์ชวินล้อนจากชัย ทีม The Power of Merit นายแพทย์สิริพงษ์พัฒนาธนาวิสุทธิ์กมิตรสุจัญญารุตวริษาเพชรราภิรัตน์ กมิตรวิลศักดิ์สุภาพรครอบครัวประดุงตันตระกูล พ่อประดิษฐ์แม่มโนรีมากรุ่งแจ้งกมิตรประดูวนาพรครอบครัวไตรเนตรกมิตรสุวรรณาตุพัตราสุรชัยทันตินิรมัยทีมอาจารย์บรมจักรพรรดิสมบัติอจินไตยไปถึงที่สุดแห่งธรรม พ่อดวงแก้วแม่อิงทิดินแม่จินดารัตนาผัวคากมิตรมงคลลาวันจิรามพัฒนากุลแรงครอบครัวกมิตรลีเหวินหลงเฉินวันหลงแอนแฟมิลี่ แม่ศศิลักษณ์พ่อมั่นแรงครอบครัวทองเจือกมิตรรันพันประภาปริปัชญากมิตรธรรมวงศรขกรกมิตรประพันธ์สุวรรณีสุเชษฐ์พี่น้องพงพิพัฒนากมิตรศรีวนาลาหานเตรานนท์ ทันตแพทย์หญิงด็อกเตอร์กุลธิดารักสินขันธ์คณะกัลยาณมิตรศูนย์ปฏิบัติธรรมบางแพราชบุรีพ่อวิรศักดิ์แม่อารีรัตน์สิริกรุรัตน์กมิตรธรรมวงศรขกรกมิตรสุภาษิตอังคณาสุทธิเกียรติเด็กหญิงแก้วมณีธุรกิติพงศ์ ผู้มีจิตศรัทธา พลตำรวจเอกวราสิทธิ์พรเลิศกองบุญแก้วสารพัดนึกด็อกเตอร์สิริกุลนิชาวิสุทธิเมธางกูลกมิตรธนัทพรดังเจริญทรัพย์ ครอบครัวใต้ธงชัยกมิตรมาซายุกิโคบายาชิกมิตรวิรศักดิ์อารีรัตน์สิริกรุรัตน์กมิตรสุวรรณาวัชระนิติธรรมกมิตรนงลักษณ์อินทราโยธากมิตรจงกชกรทสุโนกาเกะกมิตรกนิฐาธนสารสินกมิตรนัดดนัยนิภาวัน ทิตะวัฒนพงศ์กมิตรสามารถบุญลอยนิมิตรกุณทลีฐานวิจิตร กมิตรสุนทรสายันกุญญาละไม้ศรีอุดมพงศ์กมิตรสุเทพกิมหลวนวสันติวงศ์สุญโยจานิมอีชาดลกมิตรทั่วทั้งโลก ขอเรียนเชิญผู้แทนทุกบุญทั้งหมดที่ได้กล่าวรายนามไปแล้วกรุณายืนขึ้นเพื่อทำการ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ได้ณบัดนี้ ชยันโต นโหนทิยามุเลสังกยานังนัตติวันตโนเอวังตวะวิชยโยโหหิชยาสุชยมะอเลอัมปราชิตบาลาเกสีเสปัทวิโปงคะเลอภิเส เคสัมภพุทธานาอังคัมปันโตปโมนทันติสุนาอันตังสุมังคลังสุปะทาตังสุหุนทิตังสุขโนตุมุหุนตนจันตุเยนังรามมัญจาริสุบันทางขีนังกายังกับมังวาจากัมมังบันทาขีนังบันทางขีนังมโนกัมมังปณิทิเตบันทาขีนาบันทางขีนานิกันตวะนลพันตเถบันทาขีเนด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มาตามระลึกถึง
มาตามระลึกถึง
คุณของพระรัตนตรัย
ของพระรัตนตรัย
คุณของพระธรรมกาย
พระธรรมกาย
อันนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน
คุณ
ของมหาปูชนียาจารย์
มหาปูชนียาจารย์
พระเดชพระคุณ
พระเดชพระคุณ
พระมงคลเทพมุนี
พระมงคลเทพมุนี
พระผู้ปรามา
พระผู้ปรามา
นอบน้อมกราบไหว้
น้อมกราบไหว้
บูชาด้วยดวงประทีป
บูชาด้วยดวงประทีป
และดอกไม้ของหอม
และดอกไม้ของหอม
พร้อมขอถึงพระรัตนตรัย
ขอถึงพระรัตนตรัย
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
และสวดสรรเสริญ
สวดสรรเสริญ
คุณของพระธรรมกาย
ของพระธรรมกาย
คุณของมหาปูชนียาจารย์
มหาปูชนียาจารย์
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
นอบน้อมกราบไหว้
น้อมกราบไหว้
บูชาด้วยดวงประทีป
บูชาด้วยดวงประทีป
และดอกไม้ของหอม
และดอกไม้ของหอม
ขออานิสงส์แห่งบุญนี้
ขออานิสงส์แห่งบุญนี้
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
เข้าถึงพระธรรมกาย
ถึงพระธรรมกาย
ที่สว่างไสว
สว่างไสว
รู้แจ้งแทงตลอด
รู้แจ้งแทงตลอด
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
สมบูรณ์ทั้งวิชาและจรณะ
สมบูรณ์ทั้งวิชาและจรณะ
ถึงพร้อมด้วยศีล
พร้อมด้วยศีล
สมาธิ
สมาธิ
ปัญญา
ปัญญา
วิมุตติ
วิมุตติ
วิมุตติญาณทัศนะ
วิมุตติญาณทัศนะ
มีดวงปัญญาสว่างไสว
มีดวงปัญญาส ว่างไสว
มีญาณทัศนะกว้างไกล
มีญาณทัศนะกว้างไกล
มีดวงตาแจ่มใส
มีดวงตาแจ่มใส
ทั้งมังสจักษุ
ทั้งมังสจักษุ
ทิพยจักษุ
ทิพยจักษุ
ปัญญาจักษุ
ปัญญาจักษุ
สัมมันตจักษุ
สัมมันจักษุ
และธรรมจักษุ
และธรรมจักษุ
ถึงคราวละโลก
ถึงคราวละโลก
ขอให้บังเกิดด้วย
ให้บังเกิดด้วย
ทิพยกาย
ทิพยกาย
ที่รุ่งโรจน์สว่างไสว
รุ่งโรจน์สว่างไสว
ด้วยสหัสรังสี
ด้วยสหัสรังสี
ให้ได้ไปดุสิตบุรี
ให้ได้ไปดุสิตบุรี
วงบุญพิเศษ
บุญพิเศษ
เขตบรมโพธิสัตว์
เขตบรมโพธิสัตว์
ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกพระองค์
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระผู้ปราบมาร
ของพระผู้ปราบมาร
จงทุกประการเถิด
ทุกประการเถิด
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน ลงไปในกลางดวงบุญสว่างถวายพลันเทิน สาธุตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวันตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ กราบ กราบ
ขอให้บุญส่งผลศักดิ์สิทธิ์เหลือแรงให้ทุกท่านกลับถึงบ้าน โดยสวัสดิภาพพร้อมกับเข้าถึงพระธรรมกายที่สว่างไสว มีฝนรัตนชาติตกลงมาท่วมท้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างสะใจ กราบดุสิตบุรีอย่างสง่างามมาก ทุกภพทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรมทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ